รู้ไหมครับว่าในร่างกายของเราเนี่ยอาจจะมีภัยเงียบอย่างหนึ่งซ่อนอยู่ครับ เป็นกระบวนการที่แบบค่อยๆทำลายสุขภาพเราไปทีละนิดๆน้อยๆในระยะยาว โดยที่เราไม่ทันได้รู้ตัวเลย วันนี้เราจะมาส่องไฟไปที่เจ้าภัยเงียบที่ว่านี้กันครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีกระบวนการอะไรที่มองไม่เห็นหรือเปล่า ที่อาจจะกำลังทำร้ายร่างกายเราอยู่เงียบๆคำถามนี้นะครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน คือหลายคนพอได้ยินคำว่าการอักเสบปุ๊บเนี่ย ก็จะนึกถึงแต่เรื่องไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีสองด้านเหมือนเหรียญเลยนะ มันมีทั้งแบบที่เป็นมิตรกับเรา แล้วก็แบบที่เป็นศัตรูตัวร้ายเลยล่ะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการอักเสบเนี่ยมันมี สอง แบบที่ต่างกันสุดขั้วเลย แบบแรกเรียกว่าการอักเสบเฉียบพลัน อันนี้เปรียบเหมือนเพื่อนเราเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ เวลาเราโดนมีดบาดหรือติดเชื้ออะไรสักอย่าง ร่างกายก็จะส่งสัญญาณเตือนภัย เกิดอาการบวม แดง ร้อน เพื่อเรียกให้เม็ดเลือดขาวมาจัดการเชื้อโรค และก็ซ่อมแซมตัวเอง ซึ่งนี่เป็นเรื่องดีนะ เป็นเรื่องจำเป็นด้วยซ้ำแต่ไอตัวร้ายตัวจริงเนี่ยคือการอักเสบเรื้อรังครับ ตัวนี้แหละคือศัตรูของเรา มันไม่เหมือนกันเลย มันเหมือนไฟที่ค่อยๆ ลามไปทั่วบ้านอย่างช้าๆ หรือถ้าจะให้เห็นภาพกว่านั้นนะ ก็เหมือนปลวกที่แอบกินโครงสร้างบ้านเราอยู่เงียบๆ ไม่แสดงอาการอะไรเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างพังครืนลงมา นั่นแหละครับ คือภัยเงียบของจริง แล้วคำถามก็คือ ไอ้เจ้าไฟที่มันลามช้าๆที่ว่าเนี่ย มันมาจากไหนกันล่ะคำตอบอาจจะน่าตกใจนิดหน่อยนะครับ เพราะมันมาจากพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง นี่เลยครับ นี่คือลิสต์ของผู้ต้องสงสัยหลักๆ ที่เป็นตัวจุดประกายไฟแห่งการอักเสบในร่างกายของเรา เดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละตัวเลยว่ามีอะไรบ้าง ใช่เลยครับ พวกอาหารแปรรูปขั้นสูงเนี่ยตัวดีเลย ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือพวกเครื่องดื่มหวานๆทั้งหลายแหล่ อาหารกลุ่มนี้มักจะอัดแน่นไปด้วยสารกันบูดอย่างพวกไนเตรต ไนไตรท์ซึ่งพอเข้าไปในร่างกายเราปุ๊บนะ มันจะเปลี่ยนเป็นสารที่ไปกระตุ้นการอักเสบ แล้วก็สร้างความเสียหายให้เซลล์เราได้โดยตรงเลยล่ะครับ แล้วเรื่องน้ำตาลนี่ก็สำคัญมากนะครับ มีตัวเลขที่น่าตกใจมากๆเลย คือมีงานวิจัยที่ชี้ว่าแค่เรากินน้ำตาลเยอะๆ แค่มื้อเดียวเนี่ยนะ มันสามารถไปลดประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวที่เป็นทหารปกป้องร่างกายเราเนี่ยได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และผลกระทบนี้เกิดขึ้นเร็วมากนะ ภายในเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง พูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า เรามักจะนึกถึงฝุ่นควันนอกบ้านใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปคิดว่าแหล่งกำเนิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อาจจะร้ายกาจที่สุดกลับอยู่ในบ้านของเราเอง ก็คือในห้องครัวนั่นแหละครับ ใช่แล้วครับ การทำอาหารของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะต้ม ผัด แกงทอด มันสามารถสร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีความเข้มข้นสูงมากๆได้เลยนะทำให้อากาศในบ้านกลายเป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะมองข้ามไปเลย แล้วมันยังมีอีกตัวการหนึ่งครับที่เกิดจากความเครียดสะสม หรือการนอนไม่พอของเรานี่แหละ ร่างกายเราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ซอมบี้ขึ้นมา ชื่อน่ากลัวไหมครับ คือเซลล์พวกนี้มันเป็นเซลล์แก่ เซลล์ที่เสียหายที่จริง ๆ แล้วมันควรจะตายไปตามกระบวนการปกติของร่างกาย แต่มันไม่ยอมตายครับ แถมยังลอยไปลอยมาแล้วก็ปล่อยสารอักเสบออกมาตลอดเวลา ไปทำร้ายเซลล์ดีๆที่อยู่ข้างๆอีก นี่แหละครับคืออีกหนึ่งตัวการสำคัญเลย ที่ทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆ ตามมา ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน พอเรารู้สาเหตุแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูวิธีแก้กันบ้าง และข่าวดีก็คือ เรามีอาวุธที่ทรงพลังมากๆ ในการต่อสู้กับไฟอักเสบนี้อยู่ในมือของเราเองเลยครับ นั่นก็คืออาหารที่เรากินเข้าไปทุกวันนี้แหละ มาดูกันเลยครับว่าคลังอาวุธต้านการอักเสบของเรามีอะไรบ้าง อันแรกเลย ขมิ้นชันครับ สารเคอร์คิวมินในขมิ้นเนี่ยสุดยอดเลย แล้วก็พวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่มีสารสีม่วงๆที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน อย่างบลูเบอร์รี่ ลูกหม่อนนี่ใช่เลย แล้วก็มีอาหารที่มีเควซิทินสูงๆ อย่างเช่นหัวหอม หรือแม้แต่ในเปลือกแอปเปิลก็มีนะครับ สุดท้ายวิตามินซี อันนี้ไม่ได้มีแค่ในผลไม้รสเปรี้ยวนะครับ แต่ในพริกหวานเนี่ยมีวิตามินซีสูงกว่าส้มหลายเท่าตัวเลยนะ ทีนี้ในบรรดาอาวุธทั้งหมดเนี่ยมันมีคู่หูดูโอที่ทรงพลังมาก ๆ อยู่คู่หนึ่งครับ นั่นก็คือเควซิทินกับวิตามินซี คือพอ สอง ตัวนี้ทำงานร่วมกันปุ๊บนะ มันจะเสริมฤทธิ์กันทำทำให้ประสิทธิภาพในการลดการอักเสบ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยมันดีขึ้นกว่าการทำงานเดี่ยวๆแบบหลายเท่าตัวเลยครับ กลไกของเควซิตินเนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยนะครับ คืออยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้ พอมีเชื้อโรคบุกเข้ามาในร่างกายเราปุ๊บ เควซิตินจะทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้บัญชาการเลยครับ มันจะไปสั่งการทีมจู่โจมที่เรียกว่า เอ็ม วัน ให้ออกไปลุย ไปกำจัดศัตรูให้สิ้นซาก แต่พอการต่อสู้จบลง เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เควซิตินคนเดิมนี่แหละ จะไปสั่งการทีมเก็บกวาดหรือ เอ็ม ทู บอกว่าเอาละ ถึงเวลาทำความสะอาดแล้ว ทีมนี้ก็จะเข้ามาเก็บกวาดซากเชื้อโรค ฟื้นฟูพื้นที่ เป็นการปรับสมดุลไม่ให้การอักเสบมันคั่งค้าง จนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังตามมานั่นเองครับ ฉลาดมากๆเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การต่อสู้กับการอักเสบเนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องอาหารนะ จริง ๆ แล้วมันคือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราทั้งหมดเลย เรามาดูกรอบแนวคิดแบบองค์รวมกันดีกว่า เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ นี่คือหลักการที่จำง่ายมากๆครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาเรียกว่า หก อ เป็นเหมือนเสาหลัก หก ต้นที่ค้ำจุนสุขภาพของเราเอาไว้ มีอะไรบ้าง ก็คืออาหารที่ดี อารมณ์ที่แจ่มใส จัดการความเครียดได้ อากาศที่บริสุทธิ์ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การเอนหลังหรือการนอนหลับให้มีคุณภาพ และสุดท้าย ความโอบอ้อมอารี ก็คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ทั้ง หก อย่างนี้แหละครับที่ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยลดการอักเสบในร่างกายของเรา มันมีคำกล่าวหนึ่งที่ผมว่าทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ เขาบอกว่าไลฟ์สไตล์คือยาขนาดเอก และเราคือผู้กำหนดขนาดของยาทุกๆวัน ความหมายก็คือพลังในการควบคุมสุขภาพของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ที่การตัดสินใจเล็ก ๆ น้อยๆในแต่ละวันของเรานี่แหละครับ วิถีชีวิตของเรานี่เองคือยาที่ดีที่สุดแล้ว สุดท้ายนี้นะครับ การอักเสบเรื้อรังเนี่ย มันอาจจะเป็นภัยเงียบก็จริง แต่ตอนนี้เราได้เห็นหน้าตาของมันแล้ว เรารู้แล้วว่าต้องสู้กับมันยังไง กุญแจสำคัญในการดับไฟนี้ มันอยู่ในมือเราทุกคนแล้วครับ คำถามสุดท้ายก็คือ เราพร้อมที่จะหยิบกุญแจดอกนั้นขึ้นมาใช้ เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีขึ้น เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยแล้วหรือยังครับ